อนาคตยังไม่แน่นอนเมนูอาจย้ายออก การ์นาโชฮอยลุนอันโตนี่มีอัปเดตก่อนเส้นตายปิดตลาดครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมข้อมูลเป็นแบบไหน ไปดูกัน สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคน กลับมาเลยครับ เริ่มต้นที่โปรแกรมการแข่งขันก่อนเลยแล้วกันที่คืนนี้ครับ เวลาตี 2กับฟุตบอลคาราบาวครับหรือว่าลีกครับ ที่แมนยูไนเต็ดครับจะบุกไปบาวเดอร์พาร์คไปเจอกับกริมบี้ทาวน์ทีมจากลีกทูครับ และเชื่อว่าเกมนี้น่าจะได้เห็นรูปเกมที่ดีขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเจอทีมจากลีกทูอาจจะเป็นจุดที่นักเตะหลายคนได้เรียกฟอร์มจากนัดนี้ ใครไหวเจอกันตี 2ครับ ทีนี้มาเริ่มต้นที่ข่าวของดาวรุ่งในทีมชุดเล็กกันก่อนครับที่ล่าสุดมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้รับโอกาสให้ส่งตัวอีธานวิลเลียมดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ออกไปเล่นแบบยืมตัว หลังจากสโมสรอย่าง HNK ลิเยกาครับทีมจากโครเอเชียแสดงความสนใจในการคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ก่อนที่ตลาดนักเตะครับจะปิดตัวลงในสัปดาห์หน้า ก่อนหน้านี้ยูไนเต็ดครับเพิ่งจะปล่อยมาคัส แรชฟอร์ดออกไปหาความท้าทายใหม่ในทีมชุดใหญ่ได้เพียงแค่คนเดียวโดยสัญญายืมตัวครับพร้อมกับออปชั่นซื้อขาด 26 ล้านปอนด์กับบาร์เซโลนาซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยจากแหล่งข่าวสำหรับทีมชุดเล็กครับยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอจากทาง HNK ลิเยกาทีมแชมป์จากลีกโครเอเชียครับฤดูกาลล่าสุด ที่ต้องการคว้าตัววิลเลียมไปร่วมทีมแบบยืมตัวตลอดซีซั่นนี้ เพื่อเพิ่มโอกาสให้พวกเขาครับสามารถลุ้นแชมป์สำเร็จอีกครั้งได้ในปีนี้ ปีกดาวรุ่งวัย 20 ปีครับเคยถูกไมเคิลฟลินต์กุนซือของเชนแนมทาวน์ทีมในลีกทูของอังกฤษครับยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม ระหว่างที่ถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวในซีซั่นก่อน แต่ด้วยการเสริมทัพครั้งใหญ่ในตลาดซัมเมอร์นี้ครับทำให้เขาไม่ได้อยู่ในแผนการหลักของยูไนเต็ดและการย้ายไปโครเอเชียครั้งนี้ก็เปิดโอกาสให้เจ้าตัวได้พิสูจน์ฝีเท้าครับในสภาพแวดล้อมใหม่ หากว่าต้นสังกัดยอมตอบรับข้อเสนอ อันนี้ก็เป็นอัปเดตสั้นๆครับสำหรับดีลของดาวรุ่งคนล่าสุดที่มีโอกาสจะถูกส่งไปยืมตัวกันก่อน ทีนี้ก็มาต่อกันที่ทีมชุดใหญ่ครับที่มีรายงานว่าอเลฮันโด กานาโชเนี่ยได้กำลังตกเป็นเป้าหมายของสโมสรจากลีกซาอุครับที่เพิ่งจะยื่นข้อเสนอเข้ามาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ขณะที่การย้ายไปเชลซีตอนนี้ก็ยังไม่จบครับตามรายงานของโรมาโน มีรายงานจากโรมาโนและก็เบนจาคอบบอกว่ากานาโชครับได้บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีไปแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการตกลงระหว่าง2สโมสร ล่าสุดมีข้อมูลครับว่าสโมสรจากซาอุเนี่ยก็เพิ่งจะเข้ามาพยายามเดินหน้าเพื่อจะคว้าตัวเขาเช่นเดียวกันโรมาโนเปิดเผยในวิดีโอล่าสุดบน YouTube ของเขาว่าฝั่งกานาโชครับได้รับการติดต่อมาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายไปค้าแข้งที่ตะวันออกกลาง หลังจากที่ดีลกับเชลซีนั้นยังไม่มีความคืบหน้าครับ แต่ยังไงก็ตามแข้งวัย 21 ปีก็ยังคงยืนยันตามข้อตกลงกับสิงห์บลูครับและไม่มีความสนใจจะย้ายไปที่อื่นนอกจากเชลซีเท่านั้น โดยที่โรมาโน่ได้บอกไว้ว่าในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาความรู้สึกชัดเจนมากว่าอเลฮันโด กานาโชจะไปเชลซีอย่างแน่นอน ฝั่งกานาโชมองในแง่ดีมากๆ เขาปฏิเสธข้อเสนอทุกข้อเสนอจากที่อื่น สโมสรจากซาอุโทรมาอีกครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เพื่อถามว่าทำไมกานาโชถึงยังไม่ไปเชลซีและพวกเขาจะสามารถเข้ามาในดีลนี้ได้ไหม คำตอบที่ฝั่งการ์นาโชตอบไปก็คือขอบคุณมากๆแต่ไม่ใช่เรื่องเงินสำหรับเขา เขาอยากไปแค่เชลซีเท่านั้นและมั่นใจว่าจะปิดดีลนี้ได้ก่อนเส้นตายแน่นอนซึ่งสำหรับข้อมูลระหว่างสโมสรครับมีอัปเดตเข้ามาจากเดอะการ์เดียนว่าเชลซีเนี่ยตั้งค่าตัวของการ์นาโชไว้ที่ประมาณ35ล้านปอนด์ขณะที่ฝั่งยูไนเต็ดครับยังคงต้องการราคาที่50ล้านปอนด์อยู่เลยทำให้การเจรจายังคงดำเนินต่อไปและยังไม่จบณตอนนี้ครับในสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขาย ส่วนอีกดีลหนึ่งที่ยังค้างคาครับอย่างเดอร์มุนอันโตนีก็มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดกับเรอัลเบติสบรรลุข้อตกลงในหลักการเกี่ยวกับดีลที่จะส่งอันโตนีครับกลับไปเล่นที่สเปนตามรายงานของไมค์แม็กกลาสผู้สื่อข่าวจากเทเลกราฟ อันโตนีที่ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับไม่มีส่วนร่วมกับทีมในซัมเมอร์นี้อย่างที่เราทราบเขาถูกตัดชื่อออกจากทัวร์พรีซีซั่นและไม่ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่เช่นกับนักเตะหลายคนก่อนหน้าทำให้สโมสรจากลาลิก้าครับพยายามเดินหน้าเจรจามาตลอดซัมเมอร์เพื่อดึงเขากลับไปใช้งานในฤดูกาลนี้โดยแม็กกลาสรายงานว่าการพูดคุยเนี่ยเป็นไปในทิศทางการยืมตัวพร้อมกับเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในซีซั่นหน้าครับและว่ากันว่าหนึ่งในเงื่อนไขครับที่กำลังถูกพูดถึงอยู่คือการผ่านเข้ารอบพาทีมเข้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้รายละเอียดที่ชัดเจนของข้อตกลงครับยังอยู่ระหว่างการเจรจาของทั้งสองสโมสรแต่ก็เชื่อว่าข้อตกลงนี้น่าจะมีเกิดขึ้นแน่ๆซึ่งล่าสุดเมื่อเหลือเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันครับก่อนตลาดซื้อขายจะปิดก็มีการเปิดเผยว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงครับในหลักการการซื้อขายกันแล้วแต่ก็ยังเหลือแค่รายละเอียด detail ต่างๆที่ยังคงเดินหน้าต่อไป มีความคาดหวังกันว่าสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายครับจะเป็นช่วงเวลาของการปล่อยตัวนักเตะออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยที่อเลฮันโด กานาโชเนี่ยก็เตรียมย้ายออกท่ามกลางความสนใจอย่างหนักจากเชลซีครับตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้ขณะที่ไทเรลมาลาเซียกับเจดอนซานโชก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากครั้งก่อนพร้อมกับที่ลาสมุทฮอยลุนครับก็มีนาโปลีที่ยื่นข้อเสนอยืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดที่คาดว่าจะเป็นการบังคับซื้อหากเงื่อนไขบางอย่างถูกทำให้สำเร็จครับโดยตามรายงานจากวัน2วันที่ผ่านมาครับนาโปลีนั้นตั้งเส้นตายเอาไว้ถึงวันพฤหัสนี้หรือว่าพรุ่งนี้แหละครับสำหรับดีลของฮอยลุนหากไม่มีความคืบหน้าพวกเขาก็จะหันไปหาตัวอื่นแทน และมาสรุปจบกันที่ข่าวที่เชื่อว่าแฟนๆส่วนใหญ่ครับไม่อยากให้ดีลนี้เกิดขึ้นคือการย้ายทีมของโคบี้เมนูครับโดยที่ปัจจุบันเมนูเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมไปหลายทีมมากๆอย่างเช่นทีมอย่างลีดยูไนเต็ดครับโดยที่แหล่งข่าวชั้นนำอย่างเดวิดออนสตีนและก็เอนดี้เมเทนมีอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับที่มีรายงานออกมาว่าเมนูเนี่ยกำลังพิจารณาในการอำลาสโมสรหลังจากที่อโมริมดูเหมือนจะให้โอกาสกองกลางคนอื่นมากกว่าเขาตามรายงานของ MOT Leeds News ที่มีรายงานออกมาว่าทีมของ Daniel Farke ครับกำลังวางแผนการย้ายทีมครั้งใหญ่เพื่อดึงเมนูครับไปยังถิ่นเอลเลนโรดโดยที่การบาดเจ็บของกัปตันทีมอย่างอีธานแอมปาดูทำให้ลีดต้องการหากองกลางคนใหม่ตอนนี้พวกเขากำลังจับตามองสถานการณ์ของเมนูอย่างใกล้ชิด ลีดครับอาจจะเปิดการเจรจาเพื่อลองยืมตัวเขาเข้ามาใช้งานก่อนแต่การย้ายทีมแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่แฟนบอลท้องถิ่นครับไม่ค่อยจะเห็นด้วยจากตามรายงานนี้นะครับเพราะว่าทั้งสองสโมสรมีประวัติการเป็นคู่แค้นกันอย่างเข้มข้น โดยที่ออสตินครับยืนยันว่าเมนูเปิดกว้างสำหรับการย้ายออกเหมือนกันในสัปดาห์นี้เขาเริ่มกังวลเกี่ยวกับการอยู่ต่อหลังจากนักเตะอย่างบรูโน่ คาเซมิโร่และก็เมสันเมาท์มีลำดับความสำคัญมากกว่าเขาในแผนของรูเบน อโมริมครับ เมนูยังไม่พอใจกับการเจรจาสัญญาที่คาราคาซังมากว่า 1 ปี ปัจจุบันเมนูครับเขารับค่าเหนื่อยอยู่เพียงแค่ 25,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งสัญญาเนี่ยมีถึงเดือนมิถุนายน 2027 แต่เขาก็ต้องการค่าเหนื่อยที่สมน้ำสมเนื้อกับผลงานที่ก้าวกระโดดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาครับ โดยคาดว่าจะมีมูลค่าที่สูงถึง 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามรายงานครับ แต่ยังไงก็ตามยูไนเต็ดเนี่ยไม่พร้อมจ่ายตามราคานั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออโมริมครับให้ความสำคัญกับนักเตะคนอื่นมากกว่า สัญญาที่กำลังเริ่มนับถอยหลังอาจจะทำให้ยูไนเต็ดครับพิจารณาการขายเมนูออกเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียไปแบบฟรีๆ ถึงอย่างนั้นออสตินครับก็ระบุว่าปัญหาสำคัญคือไม่มีตัวเลือกสโมสรให้กับเมนูมากนักในตลาดรอบนี้ ส่วนทางด้านรายงานจากแอนดี้มิเทนครับก็บอกว่าเมนูเนี่ยก็มีแนวโน้มเหมือนกันครับจะอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปอย่างน้อยครึ่งฤดูกาลแรกเว้นแต่ว่าจะมีข้อเสนอใหญ่เข้ามาครับ ซึ่งเอาจริงๆจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีสโมสรใดครับเปิดการเจรจากับเมนู โดยก่อนหน้านี้เชลซีและก็สเปอร์ครับตกเป็นข่าวให้ความสนใจ รวมถึงล่าสุดรายงานจากเดลี่เมลครับของไมค์คีแกนก็บอกว่าตอนนี้เรอัลมาดริดและก็แอตเลติโกมาดริดเป็นอีก 2 ทีมครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของคอบบี้เมนูอยู่เช่นกัน รวมถึงรายงานจากไซมอนสโตนครับที่ออกมาขัดแย้งกับรายงานก่อนๆ โดยที่ไซมอนสโตนครับได้บอกว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมว่าเมนูกำลังเรียกร้องการย้ายออกจากยูไนเต็ดแม้การเจรจาสัญญาจะหยุดชะงักลงก็จริง และยากมากครับที่จะกลับมาดำเนินการอีกครั้งในตอนนี้ แต่เขาก็ยืนยันว่ายังไม่มีสัญญาณชัดเจนว่าเมนูอยากย้ายออกไปขนาดนั้น ซึ่งเชื่อว่าเกมวันนี้กับกริมบี้ทาวน์เนี่ยแหละครับจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ชี้วัดว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไงต่อกับแมนยูไนเต็ดและเชื่อว่าแฟนบอลยูไนเต็ดครับก็คงเสียใจหากว่าเห็นเมนูเนี่ยย้ายออก เพราะว่าเขาคือดาวรุ่งที่แจ้งเกิดจากอะคาเดมี่ของสโมสรของเราแท้ๆเลยครับก็หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วกันครับขอให้น้องมันอยู่สู้ต่อและได้รับโอกาสจากอโมริมกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้ แล้วทุกคนแหละครับคิดเห็นยังไงกันบ้างกับข่าวทั้งหมดในวันนี้ โดยเฉพาะข่าวของเมนูครับคิดว่าน้องมันจะย้ายออกไปหรือเปล่าลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไปได้ และสุดท้ายครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวให้ฟังกันเกือบทุกวัน คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ แล้วเจอกัน